โอ้ยมันใหญ่
เขาโมเข็มบ่ได้
ห้อยยากบ่
มันใหญ่มันเขาหูเข็ม เอาของยาก
ล้มบ่ละเข็ม
ดอกไม้มันก็แตกตัว มันใหญ่
บ่ กับเนี่ยบ่ต้อง เก็บมันนี่เก็บแล้วพ่อบ่เนาะบ้านนี่เนี่ย การว่าไม่
เออเออแรกนี้นะครับเพิ่นแห่เพิ่นแห่เขาพันพันก่อน
เอื้อนเสา
เอื้อนเสาเลยเนาะผมเข้าใจว่ามันเหมือนคืนนี่ แห่เขาพันก่อน
แรงสวดมนต์
เข้าใจว่ามันเหมือนคืนแห่เขาพันก่อน
คืน ที่สาม
ครับ
มาแก้วสองสามสองใหญ่ๆว่าไปที่เราไปฟัง
มันดึงพอเมตรเลยล้มเลย แนนบ่
ตามนี้นะครับ ขณะนี้กับมีการ ลงโทษนี่แหละครับ พี่น้องไปออกมานะครับ ออกมาปลูก ไปปลูก ขนม มา ร่วมกันนะครับ เจ้ายี่สิบกิโล ได้หมูนิดยาละการ ต่อเหนียว ยี่สิบสี่กิโล ห้ากิโล